จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีอัตราการบาดเจ็บและการตายจากอุบัติเหตุสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ โดยเฉพาะอุบัติเหตุจากการขนส่ง ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่บริเวณห้าแยกฉลองกรณหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าโค้งควนสตอ ซึ่งเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติใช้เส้นทางสัญจรไปมา สภาพถนนเป็นทางโค้งหักศอกและลาดชัน ทั้งขาขึ้นและขาลงภูเขา บริเวณไหล่ทางและถนนชำรุด เป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายทำให้ผู้สัญจรไปมาได้รับบาดเจ็บ หรือเหตุร้ายแรงถึงแก่ชีวิตอยู่บ่อยครั้ง
ครับก็ใช้ถนนเส้นนี้เป็นประจำครับเพื่อที่จะไปรับญาติที่ทำงานอยู่ด้านล่างครับครับแล้วก็ถนนเส้นนี้ผมว่ามันจะมีปัญหาอยู่ตรงโค้งหักศอกครับอยากให้ลดระดับความชันแล้วก็เพิ่มความกว้างมากกว่านี้ครับ
รองศาสตราจารย์อิสรีหันษาจรูญโรจน์ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริงและประชุมหารือร่วมกับจังหวัดภูเก็ตกรมทางหลวงแขวงทางหลวงภูเก็ตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แขวงทางหลวงภูเก็ตได้ขยายเส้นทางการจราจรจาก สอง ช่องทางเป็น สี่ ช่องทาง และก่อสร้างแผงกั้นคอนกรีตบริเวณเกาะกลางถนนและแผงกั้นขอบถนนเพื่อป้องกันรถพลัดตกจากภูเขาพร้อมติดตั้งไฟฟ้าเพิ่มแสงสว่างตลอดเส้นทาง
แขวงทางหลวงภูเก็ตได้เร่งรัดเข้าไปดำเนินการจัดการให้ผิวบริเวณทางโค้งดังกล่าวเนี่ยมีความฝืด แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของป้ายจำกัดความเร็วบริเวณทางลงภูเขาอีกอย่างหนึ่ง ในเบื้องต้น บนคอนกรีต barrier ก็มีการติดตั้ง ไฟกระพริบเพื่อเพิ่มเติมการมองเห็นในระยะเวลาการเดินทางของผู้ขับขี่ยามค่ำคืน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในส่วนของของแท่งคอนกรีต barrier ทั้ง ทิศทางขาขึ้นแล้วก็ขาลงเนี่ยมีการเพิ่มเติมในส่วนของทาสีให้มองเห็นเป็นลักษณะชี้นำทิศทางของทั้งขาขึ้นและขาลง
จากการลงพื้นที่ดังกล่าวได้พบปัญหาดินทรุดตัวในช่องจราจรขาขึ้นภูเขาทำให้ต้องเสียพื้นที่ของช่องการจราจรไปหนึ่งช่องทางและสภาพถนนมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยในการสัญจรไปมาผู้ตรวจการแผ่นดินได้ให้ข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมในการทำเป้าสะท้อนแสงและป้ายเตือนให้ทราบว่ามีเส้นทางโค้งหักศอกและป้ายเตือนความชันโดยให้แขวงทางหลวงภูเก็ตจัดทำแนวป้องกันดินสไลด์ทำรางระบายน้ำพร้อมปูผิวจราจรเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกหนึ่งชั้นรวมถึงการหาเส้นทางอื่นๆทดแทนในช่วงที่มีการปรับปรุงเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและการสูญเสียถึงชีวิต ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน